เรืออาศัยได้เลือดและเนื้อจุนเจือพ่อแม่ให้มา คำไหน นอนนั้นคือวันไม่เคยหลับตา เอาเสียงหากินโบยไปและแรมรอหล่อลา อาศัยร่มไม้ ชายคาศรัทธาผู้ชมผู้ฟัง เสียงศรราม
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
น้ำคำยังไม่ชำนาญ
เดี๋ยว สิบเก้าธันวานี้อายุครบสิบเอ็ดขวบครับพี่น้อง
พ่อแม่ โปรดจงสงสารประทานอภัยสักครั้ง
พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสน้องกูเกิล
พี่ป้า นา เมตตาจงอย่าชิงชัง ลูกขอ ประนมกราบก้มผู้ชมผู้ฟัง อย่าหันหน้าเมินเหินห่างเหมือนดังนกจากลาคอน อีกทั้งลิเก ทุ่มเทลูกไม่ย่อท้อ ลูกจะสืบสานงานต่อ มีทั้ง แม่พ่อช่วยสอน จะขอแทนคุณเกื้อกูลบิดา มานอน จะไม่ซุกซนวกวนให้ใครเดือดร้อนฝึกท่องทำนองร้องกลอนทุกตอนพ่อแม่สอนมา กราบงามงามศรรามจะทำความดีให้สิ้นมีศักดิ์มีสี มีดีอยู่คู่
อ้าวบาสมารับรางวัลด้วยเหรอ
ดินฟ้า อย่าพึ่งประนามศรรามนะพ่อแม่จ๋า ช่วยรักเอ็นดู เชิดชูอย่าเสื่อมศรัทธา ให้สมดังคำเขาว่า นภารักหมู่ ดวงดาว
อ้าวศรรามรับรางวัลด้วยนะลูกเนี่ย ขอบคุณพี่สาวครับ สวัสดีครับ
อีกทั้งลิเก ทุ่มเทลูกไม่ย่อท้อ ลูกจะสืบสานงานต่อ มีทั้ง แม่พ่อช่วยสอน จะขอแค่ คุณเกื้อกูลบิดา มารดอน จะไม่ซุกซน วกวนให้ใครเดือดร้อนฝึกท่องทำนองร้องกลอนทุกตอนพ่อแม่สอนมา กราบงามงามศรรามจะทำความดีให้สิ่งมีศักดิ์มีสี มีดีอยู่คู่ ดินฟ้า อย่าพึ่งประนามศรรามนะพ่อแม่จ๋า ช่วยรักกันดู เชิดชูอย่าเสื่อมศรัทธา ให้สมดังคำเขาว่า นภา รักหมู่ ดวงดาว
จบ จบ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลและ เสียงปรบมือมอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน
เป็นไง นานๆมาเล่นยุทธยาที ศรรามปีนี้ยาวกว่าเดิมเยอะไปแล้ว ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
สอนให้ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรนะ
พี่แบงค์ ไม่เกี่ยวกับมึงมานี่
ขอบคุณครับ
จะไปเจอมานี่
โอ้หลานใครเนี่ย สอนมาดีนะเนี่ย
มานี่มานี่ นะ ถวายพระโคมแม่พระองค์ท่าน วันนี้ก็เป็นวันพ่อใช่ไหม